สวัสดีครับ เส้นทางบันเทิงวันนี้อยู่กับโอ๊ตชาคิดนะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในกองละครพรหมพยศครับ วันนี้โอ๊ตจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศการเกี่ยวข้าวภายในซีนกันครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
สนุกสนานไปกับนักแสดงจากทีมละครพรหมพยศกันค่ะ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินของจริง เพราะฉากในวันนี้ที่เส้นทางบันเทิงนำมาอุ่นเครื่องให้ชมกัน เป็นการรวมตัวของนักแสดงเกือบครบทั้งเรื่อง มาร้องเพลงเกี่ยวข้าวในทุ่งนานำทีมโดยพระนางมิกทองระยาและเจนนี่ชยิสรา ซึ่งในฉากนักแสดงแต่ละคนจะได้ร้องเพลงกันคนละวรรคแถมยังต้องมาเกี่ยวข้าวท่ามกลางแดดร้อนตอนเที่ยงร้อนระอุกันไปเลยค่ะ แต่ทุกคนก็สู้ไม่ถอย ก่อนอื่นต้องมาซ้อมร้องเพลงกันให้คล่อง เพื่อเวลาถ่ายทำจริงจะได้ผ่านฉลุยค่ะ
เอิงเอจะเอิงเอ้ย วันนี้เรามาลงแขกเอาแรงมาแลกเอาแรงมาปั่น
ข้าวก็งามลูกสาวก็งามหนุ่มๆช่วยกันพันนาเป็นมัน
เฮ้
หนุ่มๆที่ไหนฉันมองไม่เห็นมองดูว่าเป็นคนแก่ทั้งนั้น
เอาเฮ
เอาไบร์ทร้องนี่ไบร์ท
จะจะกินข้าวให้หมดทุกเม็ด มันเหนื่อยมากแล้วเข้าใจชาวนาแล้ว เอาเฮลเอาเฮล
น้องๆทุกคนร้องคนคนละท่อนสองท่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเก่งมาก ผมร้องแค่เฮ้เอาเฮ้เฮ้ แค่นั้นเลยฮะ
อ๋อ ติดแกลม
ไม่เมื่อวานถ่ายซีนสงกรานต์นะครับเขายังอยู่ในธีม
ใช่ ยังไม่ออกมา
แต่ตัวน้ำอบเขาก็จะประมาณนี้ตลอด เขาก็จะยิ่งใหญ่อย่างนี้ตลอด
สงกรานต์ทั้งปีประมาณนั้นนะคะเอออ่ะพูดถึงหนูก็เพิ่งเห็นตอนนี้นั่นแหละ ทุกคนดูมัวมวงแบบมัวหมองมาก <laughs> คือเอาเอาต่างหูไปไว้ตรงนี้บ้างไหมเอากำไลไปไว้บ้างไหมอะไรเงี้ยสีทุกคนคือโอ้โหไปในทิศทางเดียวกันมาก
ดีแล้วก็ในเรื่องนี้เอ่อนอกจากซีนเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ยจะเห็นว่าหลายๆฉากเนี่ยเราจะมีเขาเรียกว่าวัฒนธรรมประเพณีของของคนไทยเรานะครับทุกคนเต็มที่มากครับ มามาถามความรู้สึกเขาดีกว่าคุณเจนนี่คุณถือไม้ด้วยแล้วคุณพลังงาน
ไปยืนในห้องน้ำ เติมพลังอะไร
ไอติมสามถ้วยอ่ะ
สอง
ไปตัดแปะให้ด้วยนะฮะ
ตอนนี้คือเป็นเป็นร่างที่ไร้วิญญาณ
เอาไปตัดแปะให้ด้วยนะครับ before after
ค่ะฝากแฟนๆทุกคนนะคะ ติดตามฉากเนี่ยค่ะ เกี่ยวข้าวทำนาของพวกเราด้วยนะคะ นักแสดงทุกคนตั้งใจเกี่ยวข้าว ตั้งใจร้องเพลง ตั้งใจทำงานกันมากๆนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยรับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ ฝากด้วยนะคะทุกคน
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ